สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐทุกท่านนะคะ ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้เน้นให้นำเรื่องของการศึกษาไปสู่การสร้างนวัตกรรมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติ ของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีทั้งหมด ห้า ด้านด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องของด้านอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วตรงวันนี้ที่จะได้รับชมกันก็จะเป็นอาหารพื้นถิ่นเมืองน่าน ภาพยนตร์และวิดีทัศน์กับภาพยนตร์สั้นของนักเรียนที่ออกแบบมาได้อย่างน่ารักนะคะ การออกแบบแฟชั่นของผ้าฝ้ายย้อนคราม ศิลปะการป้องกันตัวนะคะ มวยไทยสากล แล้วก็เทศกาลประเพณี งานประเพณีแข่งเรือ ที่จะเป็นการร่วมมือของการนำวัฒนธรรมมาพัฒนาประเทศในทุกมิติ โดยผ่านตัวเล็กตัวน้อยของเด็กของเรานะคะ และในวันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้รับชมการผลักดัน Soft Power ด้านการศึกษาเรียนอย่างสร้างสรรค์พัฒนา และขยายผลสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนผ่านงาน Symposium วิถีน่านผ่าน Soft Power ส่งเสริมพหุปัญญา พัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืนนะคะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ทางเขตพื้นที่การศึกษามีแนวทางในการขับเคลื่อน นโยบายเรียนดีมีความสุขที่ส่งผลให้กับนักเรียน ได้มีการดำเนินการตามความถนัดและความสนใจอย่างไรนะคะ และกิจกรรมนี้มีรูปแบบอะไรบ้างเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
สพม.น่านจัดกิจกรรม Symposium ส่องฮีตตามฮอยวิถีน่าน ผ่าน Soft Power ส่งเสริมพหุปัญญาพัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนโครงการภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมสู่การศึกษาแห่งอนาคตอย่างมีความสุข สนองนโยบายของนายกรัฐมนตรี ด้านการส่งเสริมเวทีการแสดงถึง Soft Power เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียน จัดระบบนิเวศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน บนฐานพหุปัญญา ให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพความสามารถพิเศษอย่างมีความสุข โดยจัดให้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงานที่เป็นแบบอย่างที่ดี และสนับสนุนให้โรงเรียนได้นำเสนอผลงาน นิทรรศการ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามหลักสูตรพื้นที่วิถีน่าน โดยโรงเรียนนำเสนอผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนบนฐานพหุปัญญาผ่าน Soft Power วิถีน่าน ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง อาหาร Food สอง ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ฟิล์ม สาม การออกแบบแฟชั่น แฟชั่น สี่ ศิลปะการป้องกันตัว Fighting ห้า เทศกาลประเพณี Festival นอกจากนี้ยังมีการแสดงด้านดนตรีไทย ดนตรีสากล นาฏศิลป์ ศิลปะการแสดง และการแสดงความสามารถด้านภาษาของนักเรียน โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง มอบนโยบายเรียนดีมีความสุข และอบรมการบริหารจัดการที่ส่งเสริมพหุปัญญาแก่ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัด พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สอง ศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองน่านกับมัคคุเทศก์น้อย สาม พิธีเปิดกิจกรรม Symposium ส่องฮีตตามฮอยวิถีน่าน ผ่าน Soft Power ส่งเสริมพหุปัญญาพัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืน สี่ นำเสนอนิทรรศการ Symposium ส่องฮีตตามฮอยวิถีน่านผ่าน Soft Power กิจกรรมทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการร่วมกันพัฒนาการศึกษาให้กับลูกหลานชาวเมืองน่าน ส่งเสริมศักยภาพพหุปัญญาและทักษะอาชีพ ส่งเสริมการสร้างรายได้ระหว่างเรียนอย่างมีความสุข ส่งเสริมการทำงานร่วมกับเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน อาทิ กลุ่มโรงเรียนสหวิทยาเขต เครือข่ายภาครัฐและเอกชน อีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองน่านอีกด้วย